ลีลาวดีจื้อสีก่อนนั้น ลั่นทมจำปาว่ากั๋นหลากหลาย ต้นขอมตางใต้ ฮ้องใจ๊ความหมาย ละทมเดียวดาย แป๋ว่าโศกเศร้า ปลูกในป่าจ๊า วัดวาแต๊เล้า มีใผใค่เอามาบ้าน บ่าเดี่ยวบ่ถือจื้อจั๊นกั้นต้าน ปลูกได้สำฮานทั่วไป สีสันมีนัก จักเลือกบ่ไหว ซอบซ้าสีใด ปลูกไว้สักต้น สีขาวนวลใส ตังในเหลืองโซ้น จืมปะป๋นต๋าต้อง สีเหลืองปะเหล่ง บิดเบ่งงอง่อง สดใสผ่องเลือกดู สีจมปูอ่อน งามงอนสุดหรู ยกเข้ามาจู หมู่เฮาตังเพ สีจมปูแก่ บานแผ่โยเย เหมือนมนต์เสน่ห์ใจ๋ขึ้น สีแดงแรงฤทธิ์ ย้อยหยิดหยวายื่น ต้องแสงเมามึนลักแล สีกาฬสินธุ์ ถิ่นแคว้นหนองแส สี่สีงามแต๊ มาแว่ผ่อได้ แดงขาวจมปู เหลืองหลู่กาบไก๊ คะเค้ากั๋นไปไขว่หิ้ว หลากสีลดหลั่น ปั่นต๋าดอกปิ้ว วางแถวแนวทิวดีงาม สมัยต๋ามเมื่อยามใค่ได้ เทคโนโลยีใจ๊ผลิตตันเน่อนายเฮย